สวัสดีครับสวัสดี FC กับชนะตัวทันครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอในประเด็นของเลสเตอร์ซิตี้ที่จะเชื่อมโยงไปถึงเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่ได้เกี่ยวกับผลงานในสนามนะครับ เอาเรื่องนอกสนาม วันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ทุกคนคงจะได้เห็นข่าวได้ยินข่าวและเป็นข่าวที่แบบเอาตรงๆนะครับสำหรับคนในวงการอย่างผมและหลายๆคนก็ตะลึงเหมือนกันนะครับ เรียกว่าตาโตเลย เฮ้ยเลสเตอร์ซิตี้ รอดตาย รอดตัว เอาชนะคดี PSR หรือว่าคดีกฎทางการเงินได้เป็นผลสำเร็จนะครับ หลายๆคนคืองงเลยฮะ เพราะว่า ตามกฎ ตามความผิดเลสเตอร์ผิดครับ แต่ทำไมถึง เอาชนะกฎทางการเงินได้ โอ้โห มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไร แล้วมันจะเป็นการเปิดช่อง ให้กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ได้หรือไม่ อันนี้น่าสนใจมากครับ เดี๋ยวฟังกันจบอย่าลืมกันนะฮะ กดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เราจะคุยกันเรื่องของ 2 ประเด็นนะครับเลสเตอร์ 1 และ 2 คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ประเด็นแรกครับเลสเตอร์ซิตี้ชนะกฎทางการเงินทำเอานอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็เอเวอร์ตันได้แต่มองตา ปริบๆนะฮะ โอ้นี่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เลสเตอร์ซิตี้เนี่ย มีข่าวจะโดนตัดแต้ม มาปี 2 ปีแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงซีซั่นก่อนที่พวกเขาอยู่ในสถานะทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ ตอนนั้นเนี่ยจะโดนตัดแต้มคือแบบ เฮ้ยถ้าโดนจริงๆเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้บางที อาจจะไม่ได้เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบี้กับทางด้านของอิปสวิชแล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับมีข่าวหลุดมาในช่วงกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลย ตอนนั้นเลสเตอร์เองก็ไม่ยอมไงฮะคือพร้อมที่จะสู้คดีกับทางพรีเมียร์ลีกครับทำไมเลสเตอร์ซิตี้ถึงโดนตัดแต้มครับอย่างที่รู้กันครับว่าทุกสโมสรจะถูกกฎทางการเงินหรือว่าที่เขาเรียกสั้นๆว่า PSR กดอยู่คุมอยู่ control อยู่คือ PSR บอกว่าคุณมีตังค์ได้นะคุณรวยได้พวกเราไม่สนหรอกแต่ถ้าพวกคุณเนี่ยใช้เงินเกินตัว ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายไม่อยู่ในกรอบระเบียบที่พวกเราเนี่ยตั้งเอาไว้ขีดเส้นเอาไว้เนี่ยบอกเลยว่าคุณโดนแน่ กฎนี้นะครับระบุเอาไว้ว่าทุกๆสโมสร ห้ามขาดทุนเกิน 105 ล้านปอนด์ในวงรอบ 3 ซีซั่น ถ้าหากสโมสรไหนขาดทุนเกิน 105 ล้านปอนด์ที่เราตั้งเอาไว้เนี่ย โดนตัดแต้ม และที่ผ่านมาก็มี case study นะครับกรณีศึกษาแบบชัดเจนมากๆกับเอเวอร์ตัน และ Nottingham Forest เอเวอร์ตันโดน 2 รอบครับโดนไป 10 อุทธรณ์ได้นะครับเหลือ 8 แต่ตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห โดน 6 เพิ่มมา 8 สูงนะครับ คือคุณต้องชนะ 3 stroke 3 เกม คุณยังได้แค่ 1 แต้มอ่ะคือตอนนั้นแบบ ใครที่เป็นแฟนบอลเอเวอร์ตันกังวลมากกังวลว่าทีมรักของตัวเองเนี่ยจะตกชั้นไปจริงๆแต่สุดท้ายแล้วเอเวอร์ตันของชอนไดส์เอาตัวรอด ซึ่งเอเวอร์ตันก็โอเค happy กันทั่วหน้าและทีนี้ก็ต้องระวังตัวนะครับเพราะว่า ถ้าใช้เงินเกิน limit อันนี้จะโดนตัดแต้มเพิ่มอะไรแบบนี้ Forest ก็โดน นะครับ แล้วเลสเตอร์แหละมันต้องโดนไหมจริงๆเนี่ย ในวงรอบบัญชีทั้ง3ซีซั่นนะครับ2020 2021 2021 2022 2022 2023 เลสเตอร์ซิตี้ขาดทุนครับนับรวมกัน3รอบบัญชี โอเคมันก็มาจากอะไรล่ะในช่วงปีโควิดถูกต้องไหมครับรายได้หดหาย มีการซื้อขายที่ผิดพลาดซื้อมาทุ่มเงินเกินตัวนะครับพอจะขายต่อไม่ได้เรื่อง ผลงานในสนามไม่ได้ดีเหมือนเคยในช่วง3รอบบิลตรงนั้นก็เลยทำให้ไม่ได้ไปเตะในฟุตบอลยุโรปที่จะสามารถโกยเงินได้ แล้วก็ตัวเองก็มีการปลดตัวกุนซือออกนะครับอย่างโรเจอร์จำกันได้ไหมครับ ค่าแรงต่อปีก็ถือว่าสูงแต่พอเหลือสัญญาอยู่แต่จำเป็นต้องปลด ก็เลยต้องเสียค่าชดเชย คือนับรวมรอบบิลตรงนั้น3ฤดูกาลเลสเตอร์เนี่ยขาดทุนนะครับ ประมาณเกือบๆ25ล้านปอนด์ แล้วคุณลองคิดดูนะครับเลสเตอร์จะถูกตัดแต้ม กี่แต้ม เอาง่ายๆนะครับเนื้อรอบบิลในช่วงณเวลานั้นเอเวอร์ตันเนี่ย เกิน limit มา อยู่ที่ประมาณเกือบๆ17ล้าน 17ล้านปอนด์ในช่วงณเวลานั้นโดนตัดไป6แล้วเลสเตอร์เกือบๆ25ล้านปอนด์จะโดนกี่แต้ม สื่ออังกฤษกูรู commentator บอกเลยว่า เลสเตอร์จะโดนแน่ๆ10แต้ม นะครับจะโดนแน่ๆ10แต้มแต่สุดท้ายแล้วเลสเตอร์ไม่โดน นะครับตอนแรกเนี่ยมีข่าวตั้งแต่ในช่วงซีซั่นก่อน นะครับที่เลสเตอร์จะโดนตัดในช่วงที่พวกเขาอยู่ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ คือถ้าโดนตัดตอนนั้นนะครับ top 2 หลุดแน่จะกลายเป็นอิปสวิชแล้วก็ลีดส์เลื่อนชั้นขึ้นมาเลสเตอร์ไม่ยอมดิเพราะว่าอะไรอีกนิดเดียวนะครับก็จะเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติแล้วนะครับแล้วก็เป้าหมายที่จะต้องแบบเลื่อนชั้นภายในปีเดียวก็จะเกิดขึ้นเป็นผลสำเร็จนะครับเลสเตอร์ไม่ยอม ทีมงานกฎหมายของเลสเตอร์ก็สู้แบบเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็สู้กับคณะผู้พิพากษาอิสระที่ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยแต่งตั้งขึ้นมา และสุดท้ายแล้วเลสเตอร์ชนะ ชนะเพราะว่าเลสเตอร์เองแย้งโต้ไปว่าคุณจะมาตัดพวกผมได้ยังไงล่ะ เพราะว่าตอนนี้พวกผมเนี่ยอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพคุณตัดไม่ได้ จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่พรีเมียร์ลีกคุณจะมาตัดกันได้ไง สุดท้ายเลสเตอร์ชนะ ทีนี้พอเลื่อนชั้นเสร็จสรรพปุ๊บเนี่ย ซีซั่นใหม่ซีซั่นนี้นะครับ 2024-2025 เลสเตอร์เนี่ยถูกหมายหัวแล้วว่า เต็งหนึ่งตกชั้นนะครับ เลสเตอร์นี่คือตัวเต็ง ในบรรดาสายตาของร้านผู้ถูกกฎหมายที่อังกฤษ นะครับทุกสำนักเลยมองว่าเลสเตอร์เนี่ยตกชั้นแน่ๆเพราะยังไงก็ไม่รอด จะโดน PSR หรือว่ากฎทางการเงินเล่นงานแบบสะบักสะบอมนะครับก็เลยโอ้โหเปิดราคาออกราคามาแบบ ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะเอากูตกตั้งแต่ตอนก่อนเตะเลยดีกว่า เพราะว่าถ้า10แต้มปุ๊บนะครับคุณชนะ3เกมคุณยังไม่ได้แต้มเลยนะครับดังนั้นมันสถานการณ์มันยากลำบากมากแล้วขยับขึ้นมาจากลีกแชมเปี้ยนชิพสู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้โหการแข่งขันมันสูงมากนะครับการแข่งขันมันเข้มข้นมากแล้วมีการเปลี่ยนโค้ชนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเขาบอกว่าเลสเตอร์เนี่ยยังไงก็ต้องตกยังไงต้องโดน แต่เลสเตอร์บอกว่ายัง พวกเราต้องสู้ต่อพร้อมสู้ต่อครับสู้กับทางพรีเมียร์ลีกสุดท้ายแล้วนะครับ เลสเตอร์หยิบเอาช่องว่างช่องโหว่ ที่สื่ออังกฤษเขาใช้คำว่า loophole loophole ในหน้าที่นี้ในความหมายที่แปลเป็นไทยเนี่ย แปลเป็นไทยได้ว่ารูกำแพงรูเปิด ทางหนีวิธีการหนี ช่องโหว่ช่องว่างช่องแสงเพราะว่ากฎของ PSR มันมี loophole อยู่ตรงนั้นครับ แล้วทางเลสเตอร์นี่แบบโอ้โหฝ่ายกฎหมายเอาตรงๆนะฮะ ฉลาดไหวพริบครับพวกเขารู้ว่า สู้ครั้งนี้ มีโอกาสรอดสูงก็เลยสู้ เหตุผลของเลสเตอร์ซิตี้ ที่สู้กับ คณะผู้พิพากษาอิสระ เลสเตอร์ซิตี้อ้างว่า ไอตอนที่พวกเขาส่งบัญชีให้กับทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยตอนนั้นสถานะของทีมไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ ไอซีซั่น 2020-2021 ส่ง บัญชีให้กับพรีเมียร์ลีกในฐานะทีมในพรีเมียร์ลีกจริง ซีซั่นต่อมาเหมือนกันนะครับแต่ซีซั่น 2022-2023 ส่งบัญชีในฐานะทีมเดอะแชมเปี้ยนชิพเพราะว่าตกชั้น คือเรียกได้ว่าเลสเตอร์เนี่ย เล่นกับ เงื่อนไขของเวลาครับ แล้วมันมี Data มันมีตัวเลขมันมีวันและเวลาเลสเตอร์ใช้ตรงนี้ ยื่นกลับไปแล้วบอกว่า พวกคุณไม่มีอำนาจในการตัดแต้มเลสเตอร์ เพราะว่าวันที่ส่งบัญชีในซีซั่นนั้นเลสเตอร์ไม่ได้อยู่ในฐานะทีมจากพรีเมียร์ลีกแล้วครับ ตรงนี้มันคือ loophole ฮะ มันคือ loophole ที่ฝ่ายกฎหมายของทางเลสเตอร์นี่แบบโอ้โหอ่านขาดว่าสู้ได้ แล้วจะใช้ เหตุผลนี่แหละ สู้ในชั้นศาลสุดท้าย The Panel หรือว่าคณะผู้พิพากษาอิสระบอกว่า เฮ้ย อันนี้ถูกต้องเลย ยกประโยชน์ให้กับเลสเตอร์ ซึ่งทางฝั่ง PSR มึนเลยครับ คือเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตกใจ บอกอะไรเนี่ย เลสเตอร์ผิดนะ แต่ทำไงได้ล่ะครับ เลสเตอร์เขาใช้รูโหว่ช่องโหว่ช่องว่างตรงนี้ เล่นงาน PSR กลับไป มันก็เลยทำให้ตอนนี้เป็นเคสตัวอย่าง case study เพราะเลสเตอร์กลายเป็นทีมแรกบนหน้าประวัติศาสตร์ ที่โดนโทษจาก PSR แต่ไม่ถูกตัดแต้ม ถูกบันทึกเอาไว้เรียบร้อยครับ ส่วน PSR ก็ต้องกลับไปทบทวนว่าเฮ้ย ไอ้กฎที่พวกกูตั้งกันมาเนี่ย ตอนแรกมันหนาแน่นมันแน่นหนาแล้วนะ มันไม่มีช่องโหว่ช่องว่างแล้วนะ สุดท้ายมันมีจริง ตอนนี้ครับก็เลยต้องไปทบทวน แล้วต้องสู้กับอีกหนึ่งคู่ปรับสำคัญอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ทีนี้มาเป็นประเด็นที่ 2 แล้วคดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่ะ จะว่ายังไง 115 คดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะออกมาในรูปแบบไหน ตอนนี้มีการจี้ไปยังทางคณะกรรมการที่จะตัดสินทางแมนซิตี้แล้วว่าเอายังไง 115 คดี มันผ่านมาแล้วกี่สัปดาห์ นับจากวันที่ถูกตั้งข้อหาซิตี้ก็ยังลงเล่นเหมือนเดิม โลดแล่นในเวทีลีกสูงสุดเหมือนเดิมเล่นในเวทียุโรปเหมือนเดิม จากวันนั้นถึงวันนี้ซิตี้ก็กวาด trophy ไปประมาณ 10 รายการในถ้วยระดับเมเจอร์ แต่ทีมอื่นๆเนี่ยติดดอกจันเอาไว้แล้ว แล้วก็โดนโทษไปแล้ว อย่างเอเวอร์ตัน อย่างฟอเรสต์โดนโทษไปแล้ว มีเนี่ยเลสเตอร์รอดจากการโดนทำโทษ และซิตี้ล่ะ จะรอดหรือเปล่า เอาตรงๆนะครับ การถูกตั้งข้อหา 115 คดีจากการตกแต่งบัญชีเมื่อปี 2023 มันเป็นคดีที่แบบยังไงก็ไม่รอด เพราะว่าความผิดมันทนโทษ มันเห็นอยู่แล้วว่าผิด ทบทวนความผิด 115 คดีของแมนซิตี้กัน ทางพรีเมียร์ลีกครับกล่าวหาว่าซิตี้ผิด 54 กระทง กรณีให้รายละเอียดทางด้านการเงินไม่ชัดเจน ระหว่างซีซั่น 2009-2010 ถึง 2017 ถึง 2018 ฟันไป 54 กระทงครับ ยังไม่พอพรีเมียร์ลีกยังตั้งข้อหา 14 ข้อหาไปถึงซิตี้เกี่ยวกับรายละเอียดการจ่ายเงินของนักเตะและผู้จัดการทีมครับ ในช่วงเวลาเดียวกัน 2010 ถึง 2018 และอีก 5 ข้อหานะครับในเรื่องของการทำผิดกฎทางการเงินของทางยูฟ่าและอีก 7 ข้อหาครับสำหรับการผิดกฎทาง PSR ในซีซั่น 2015-2016 ถึง 2018 และอีก 35 ข้อหาครับ กับการไม่ให้ความร่วมมือกับทางพรีเมียร์ลีก ในระหว่างปี 2018 ถึง 2023 ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แต่แมนซิตี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ที่ทางพรีเมียร์ลีกตั้งเอาไว้ และพร้อมที่จะสู้คดี เห็นบอกว่าจะมีการตัดสินในช่วงปลายปีนี้ นะครับ ปลายปีนี้แล้วเริ่มต้นทำโทษในช่วงปี 2025 ทีนี้คนกำลังเฝ้าจับตาว่า เฮ้ย หลายๆเคสเนี่ย คุณทำโทษแล้ว คุณมีการฟันธงแล้ว แต่ทำไมซิตี้คุณถึงล่าช้าจังเลย ทางเดียวที่จะทำให้มันยุติธรรมได้ ก็คือดำเนินการพิจารณาคดีครับ เหมือนในพรีเมียร์ลีกที่ทำกับเคสอื่นๆ ไม่ใช่ว่านิ่งเฉยๆ แช่แข็งไปเรื่อยๆ แบบนี้มันไม่ถูกต้อง แต่ถึงอย่างไรครับ อย่างที่ผมบอกไป เมื่อเลสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะ PSR ได้แล้ว มันจะเป็นการเปิดช่องโหว่ให้กับซิตี้ได้จริงๆ หรือเปล่า ซึ่งผมบอกเลยนะครับ ทีมงานหลังบ้านของซิตี้เนี่ยโคตรเก่ง ทีมกฎหมายทีมบัญชีนี่บอกเลยนะครับว่าเป็นระดับท็อปของโลก บุคลากรเหล่านี้ถูกว่าจ้างด้วยเม็ดเงินที่สูงมากๆ และซิตี้พร้อมจ่าย ถามว่าเคสของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเปิดช่องโหว่ไหม จริงๆเนี่ยพวกเขาเตรียมการเตรียมงานมาปี 2 ปีแล้ว นะครับในการที่จะสู้คดีกับทางพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่าพรีเมียร์ลีกจะเล่นงานซิตี้อย่างไร แล้วซิตี้จะเอาตัวรอดได้หรือไม่ครับ น่าสนใจมากเป็นเคสที่แบบน่าติดตามเหลือเกินนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ